สวัสดีค่ะ IT วันใหม่กับซีฉัตรปวีณ์มาแล้ว และนี่คืออีก 3 เทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตคุณอัปเดตมากขึ้นในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้ค่ะซีเน้นไปเรื่องของหุ่นยนต์ที่เหมือนคนมากที่สุด เพราะว่าวันก่อนเนี่ยมีคนมาถามซีว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้แบบหุ่นยนต์ที่ดูเหมือนคนมากๆเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยซีก็จะบอกว่าไอ้ที่น่ากลัวไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กลัวว่าผู้ชายจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย มีคนสวยมายืนอยู่ในบ้านเรา และนี่คือ 3 หุ่นยนต์ที่สวยที่สุดในตลาดตอนนี้ เริ่มตัวแรกสวยขนาดไหนล่ะคะ ก็ประมาณดาราฮอลลีวูดนะคะ
หนึ่งในตัวละครในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่หลายคนชื่นชอบก็คงต้องมี Black Widow ติดอันดับต้นๆครับ มาในวันนี้หนุ่มฮ่องกงสร้างหุ่นยนต์ออกมาแบบที่เรียกว่าใกล้เคียงตัวจริงสุดๆ ด้วยเงินทุนของตัวเองและลงมือประกอบเองทั้งหมด โดยใช้เครื่องพิมพ์3มิติสร้างผิวหนังเทียมขึ้นมาเพื่อปกปิดส่วนที่เป็นเครื่องยนต์กลไก ความสามารถของหุ่นยนต์ตัวนี้ยังจำกัดอยู่ครับ มันสามารถโต้ตอบกับคำสั่งเสียง พูดคุยกับคนได้ไม่กี่ประโยค ส่วนการเคลื่อนไหวก็ยังขยับได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ ที่น่าทึ่งก็คือริกกี้มาไม่ได้เรียนด้านหุ่นยนต์มาโดยตรง แต่งานหลักของเขาคือการทำงานด้านพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่ด้วยความที่เขาชอบหุ่นยนต์มาตั้งแต่เด็ก บวกกับความพยายามอย่างหนัก จึงทำให้สิ่งที่เขารักออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ผลักดันทำให้เขาก้าวมาถึงจุดนี้
เอาเป็นว่ามาดูตัวที่2กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวที่2อาจจะสวยไม่สูสีตัวแรกแต่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถแสดงสีหน้า อารมณ์ ท่าทางแววตาและริมฝีปากของเธอได้เหมือนกว่าตัวแรกมากๆเลยค่ะ
ต่อไปหุ่นยนต์จะแสดงอารมณ์ได้ใกล้เคียงกับคนเรามากขึ้น ดูได้จาก SOPHIA หุ่นยนต์ที่มีต้นแบบมาจากดารา จุดเด่นอยู่ที่ใบหน้าที่ใช้เทคโนโลยี Frubber มาทำผิวเทียมครับ ใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อให้หุ่นยนต์แสดงสีหน้าได้ถึง 62 แบบ เพื่อให้ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดครับ เวลาพูดคุยก็ขยับปากได้ตรงคำ แถมยังขยับศีรษะและแสดงสีหน้าตามได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยการใช้กล้องจับคู่สนทนา แน่นอนว่าในอนาคตความสามารถต่างๆ จะอัปเกรดให้เก่งยิ่งขึ้นจนหลายคนแยกไม่ออกเลยทีเดียวครับ
ตัวที่3ค่ะเป็นหุ่นยนต์ที่ซีเรียกได้ว่าสวย มากๆ สวยแบบผู้หญิงจริงอายไปเลยทีเดียว และสำหรับใครที่ทำงานพนักงานต้อนรับอยู่ มีอารมณ์แบบโกรธโมโหอะไรบ้างระวังนะ เดี๋ยวหุ่นยนต์ตัวนี้เขาแย่งงานเรานะจ๊ะ
หนุ่มๆ คนไหนที่ยังโสดครับ ไม่ต้องกลัวเหงาอีกต่อไปตอนนี้ที่จีนมีเปิดตัวหุ่นยนต์สาวสวยตัวใหม่ที่มีชื่อว่า JIA JIA หุ่นยนต์ตัวนี้ใช้เวลาพัฒนาถึง 3 ปีเต็มครับกว่าจะสำเร็จที่น่าทึ่งก็คือ ตรงส่วนของใบหน้าเรียกว่าใกล้เคียงกับคนจริง ๆ เลยล่ะครับ ผิวหนังทำมาจากซิลิโคน ทั้งคิ้วทั้งผมเหมือนผมจริงมากๆครับ ในส่วนของดวงตาสามารถกระพริบตา และมองไปรอบๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ พยักหน้าก็ได้ ทั้งหมดนี้เพื่อใช้แสดงอารมณ์ให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด มันยังสามารถพูดคุยโต้ตอบกับคนได้จริง ๆ ครับ โดยปากจะขยับตามประโยคที่พูดออกมา แถมยังสามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ เป้าหมายในการสร้างเจเจขึ้นมา ก็เพื่อแก้ปัญหาชายโสดในจีนครับ ที่ปัจจุบันมีมากขึ้น เอาไว้เป็นเพื่อนคุยรวมถึงฝึกจีบสาวก่อนลงสนามจริงครับ
สามารถชมย้อนหลัง และกด forward ให้ทุกคนดูได้ผ่านทาง youtube.com/chatpawi ค่ะ หุ่นยนต์ประเภทที่ฝากไว้วันนี้เป็นหุ่นยนต์ประเภท Android คือหุ่นยนต์ที่ดูมีลักษณะเหมือนมนุษย์ เดี๋ยวไว้ตอนหน้าๆมันจะมีแบบ Humanoid มีอะไรเงี้ยหลากหลายอย่างมากเลย เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันค่ะสำหรับตอนนี้สวัสดีค่ะ